คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันจันทร์ที่ 6 พฤศจิกายนนะครับพ.ศ. 2566 นะครับกับเลขธูปนะครับผมบารมีเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาอยากชมเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับ หลังจากมีความโชคดีนะครับกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวดนะครับแอดมินก็จะมาจุดขอโชคให้ FC พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับรอลุ้นรอชมไปพร้อมกันนะครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับผมบารมีเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับก่อนอื่นนะครับแอดมินจะขอเอ่ยคาถานะครับก็เป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวย เป็นคาถาพระคาดานะครับสำหรับ FC พี่น้องที่สนใจคาถาพระคาดาก็จดไว้แคปไว้นะครับ เพื่อมีธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระยิ่งจะดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโม3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสัง อิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสัง จักกวัตติยสังมหาจักกวัตติยสังพุทธยสัง ปัจเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชา จรณยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุเมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะ นะโมสังคัสสะเสยยทีทังหุรูหุรูสวาหายะ สาธุสาธุสาธุ ขอบุญบารมีเหรียญหลวงปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลให้เลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทาง หวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันจันทร์ ที่ 6 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชม มีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีปู่ทวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับให้ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปนะครับไปด้วยกันลุ้นๆไปด้วยกันครับผม ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่ทวดก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับ ความเห็นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยสำหรับแอดมินเห็นก็จะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมได้นะครับเผื่อความเห็นตรงกันนะครับเผื่อมีโชคด้วยกันกับแอดมินนะครับ ครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับผมแนวทางนะครับเลขธูปนะครับผมบารมีเหรียญหลวงปู่ทวดก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์ กดติดตามนะครับกดแชร์นะครับให้ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ